ร้านโกช็อปบริการกด game pass และไอเทม map ต่างๆ มากมาย มีทั้ง Anime Fighter Simulator map Blox Fruits map King Legacy บริการกดเพชร map All Star และยังรับกดเพชร map Anime Dimension ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมาสรุปอัปเดตใหม่ อัปเดต 20 กันนะครับ แล้วอัปเดตนี้จุดเปลี่ยนหลักๆ ก็คือมี DY ตัวใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็มีเรื่องตู้ Talent เข้ามานะครับ เดี๋ยวพี่จะพูดถึงตู้ใหม่เลยแล้วกันอ่ะก่อนอื่นก็มาพูดถึงราคาเปิดประตูนะครับ ราคาประตูจะอยู่ที่ 3 คิวนะครับ พอเรามีเงินเยนครบ 3 คิวก็เปิดตู้ได้เลยนะครับ อ่ะโลกใหม่จะเป็นโลกแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่ขี่ใหม่เป็นแบบนี้อ่ะนี่นะครับดูไว้เลยนะครับ น้องโคตรน่ารักนะครับ พี่ชอบมากเลย อัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่ดีที่สุดแล้วนะฮะอ่ะล้อเล่นนะล้อเล่น โอเคนะครับนี่ที่ขี่ใหม่ประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็เรื่องบอสนะครับบอสจะอยู่ทางขวามือนะครับเผื่อใครไม่รู้นะ ทางขวามือตรงนี้นะครับวิ่งมาทางนี้นะ นี่นะครับตรงมาทางนี้นะครับนี่เลย ส่วนตัวรับพี่ยังไม่ได้ทำการหานะครับอยากรีบมาสรุปอัปเดตเร็วๆนะครับเพราะว่ามีเรื่องตู้ใหม่เข้ามา แล้วก็ถ้ายังไงเนี่ยพี่ได้ข้อมูลที่มากกว่านะตอนนี้ที่พี่รู้พี่จะทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ มาเริ่มต้นกันที่นะครับ เรื่อง New Fighter มีอะไรบ้างนะครับก็คือตัวละครจากโลกใหม่ แล้วก็ตัวตู้ Robux จากโลกของ Land of Alchemy นะครับก็คือตอนนี้ตัวที่ตก meta แล้วนะก็คือตั้งแต่ด่าน Land of Alchemy นะครับตั้งแต่ด่านสลามก็พอใช้ได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่มาพูดถึงตัวน่าใช้ทีหลังนะครับอ่ะแล้วก็จะมีเรื่อง Meteor Shower นี่นะครับก็คือเหมือนจะเป็นฝน Meteor เกิดสุ่มนะครับอันนี้เราก็ต้องรอดูนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้พี่ยังไม่เคยเจอนะครับว่า มันไม่บอกที่พี่ทำ stream มันเนี่ยมันไม่บอกนะครับว่ามันมีฝน Meteor ที่ไหนนะครับมันจะบอกเป็นฝน Meteor ได้หยุดลงแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับ New Talent นี่นะครับ System for all Fighter นะครับนี่แล้วก็จะบอกว่าเช็ค Talent Wish นี่นะครับนี่เลยตู้เช็คได้ที่Fruit Island นะครับเดี๋ยวพี่บอกตรงนี้แล้วก็ Buff Drop in all world อันนี้พี่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับก็น่าจะเป็นเรื่อง การ buff น่าจะเป็นการ buff สุ่มตัวละครไม่ก็เป็นการ buff สุ่มหินนะครับก็คือบอสที่เป็น Enchant ในแต่ละด่านก็อาจจะเพิ่มอัตรามากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็โค้ดใหม่ตอนนี้ยังเหมือนจะยัง bug อยู่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับแต่ก็ โค้ดใหม่เป็นโค้ดนี้นะครับเดี๋ยวพี่เปิดโค้ดให้ดูนะนี่นะครับโค้ดใหม่เป็นโค้ดนี้เลยนะครับนี่เลย แล้วก็เรื่องตู้นี้นะครับตู้นี้เลยตู้นี้คือยังไงนะครับเราจะพูดถึงเหมือนเป็น ranking ตัวละครนะครับนี่อันนี้เป็น rating ในนี้นะครับในนี้จะเป็นเรียกเป็น rating แต่พี่จะเรียกเป็น rank นะครับอ่ะ ในเรตติ้งตัวนี้เนี่ยจะมีตั้งแต่ขั้นต่ำเป็น B นะครับจนถึง S บวกขึ้นไปเลยนะครับ ในแต่ตัวละครนะครับเราก็จะทำการ ใส่ตัวเข้าไปอย่างนี้นะครับเราจะสามารถดูนี่นะครับเรตติ้งได้นะครับว่ามีอะไรดีนะครับ อันแรกนี้คือ base damage นะครับ base damage คืออะไรคือค่าพื้นฐานของ damage นั่นเองนะครับก็คือสมมุติว่าเรามี base damage อยู่ที่100นะครับบวกอีก 30% ก็จะเป็น130นะครับโทษทีเมื่อกี้จะพูด170อ่ะนี่นะครับ แล้วก็ ulti อันนี้นะครับ ulti DMG ก็คือ Ultimate Damage ของ ulti นะครับก็บวกอีก32นะครับ ค่าสูงสุดของการบวกตรงนี้ก็คือ10นั่นเองนะครับถ้าใครได้บวก10 10หมดเลยนี่โคตรดีนะครับแล้วก็ ATK SPD นี่คือ Attack Speed นั่นเองนะครับอ่ะนี่เลยนี่เป็นการโจมความเร็วการโจมตีของตัวละครของเรานะครับแล้วก็ Move Speed นะครับ Move นี่ Move SPD ก็คือ Move Speed ก็คือการเคลื่อนไหวของตัวละครนะครับ ถามว่ามันจะเหมือนอะไรนะครับ มันจะเหมือนเป็น Passive พวก Ghost พวก Giant พวกFreezing นั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็ ในนี้จะมีแค่เรื่อง base นะครับมันจะไม่มีเรื่องการลดการโจมตีไม่มีนะครับก็อย่างที่พี่บอกไปเลยนะครับอันแรกจะเป็นพื้นฐาน damage นะครับก็คือบวก damage กี่เปอร์เซ็นต์โดยที่ คิดค่าเป็น damage ของมันนั่นเองนะครับอ่ะเผื่อใครงงนะก็คือว่านี่นะครับตัวนี้เนี่ยไอตัวนี้นะครับที่ใส่ตู้ไปมีบวก base damage พื้นฐานอยู่ที่ 30% นะครับ ก็ตัวนี้212จะอยู่ที่ 2.7T แต่ถ้าเป็น mythic ธรรมดานะครับก็จะเป็นนี่นะครับ นี่นะครับ 2.1T นะครับแต่ว่าพอเป็นเจ้าตัวที่มี Talent แล้วก็มี buff เป็น base damage ก็จะเป็น 2.7 ไปเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนทำให้ตัวละครของเราต้องหา Talent นั่นเองนะครับ Talent สามารถหาอันไหนได้บ้างนะครับจำเป็นต้องสุ่มตัวละครใหม่นะครับถึงจะมี Talent ให้นะครับตัวละครเก่าที่เรามีตั้งแต่ patch เก่าๆเนี่ยไม่มี Talent นะครับนี่เลย เจ้าตัวนี้นะครับเห็นไหม ตัวละครเก่าพี่ไม่มีแล้วนะครับก็ต้อง รอดูกันทีหนึ่งนะครับว่า เรื่อง Talent เนี่ยเขาจะทำให้เราไหมนะเพราะว่า อย่างทีมพี่ตอนนี้เนี่ยก็มีเรื่องตัวติด meta มากมายนะครับเวลก็เยอะนะครับ ก็เรื่องตัวในตู้พวกนี้ก็สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผู้เล่นเก่าไม่ได้เรื่อง Talent นี่อาจจะมีปัญหาได้นะครับสำหรับ Develop นะฮะจะโดนบ่นแต่ก็สุดท้ายก็ต้องทนเล่นกันไปนะครับโอเค อัปเดตนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ Level Cap ไม่เพิ่มนะครับ Level Cap ไม่เพิ่มนะตอนนี้นะครับ แล้วก็เรื่องหนึ่งนะครับตอนนี้ได้ทำการแก้บั๊กตู้ Robux ด่าน phase เรียบร้อยแล้วนะครับที่มันมีการบั๊กขึ้นมานะครับที่เรื่อง Ultimate Skill มันจะแรงขึ้นนั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับอัปเดตนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากจุดเปลี่ยนใหญ่ก็คือจะเป็นเรื่องผล Meteor กับเรื่องเจ้า Talent ตู้ Talent นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เราน่าจะเสียเวลาในการเช็คกันเยอะนะครับก็ต้องอดทนกันไปนะครับแล้วก็เล่นกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงพี่รู้ข้อมูลเพิ่มเติมรู้วิธีการดูนะครับเรื่องวิธีการดูเนี่ยพี่รู้อยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไปพูดในคลิปหน้าแล้วกันนะครับจะทำเป็นคลิปแยกเป็นการเลือกตัวละครเรื่อง Talent ให้นะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยก็ดีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ